ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ สามาอยู่กับเนี่ยค่ะ ต้นผักชีนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอ่าผักชีชนิดนี้นะคะจะกลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แบบอ่ายังไงอะ หอมแบบไม่เหมือนตลาดทั่วไปเนาะในตลาดทั่วไปที่เขาขายเนี่ยแบบกลิ่นเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยจะมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าลำต้นเขาเป็นยังไงดอกเขาเป็นยังไงเนาะแบบว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนจะมีเหมือนอย่างนี้เนาะ เอ่อต้นนี้นะคะ สาซื้อเมล็ดในร้านเอเชียมานะคะเพื่อนๆคือเราอยากมีปลูกเนาะก็เลยไปหาลองดูนะคะ ก็เลยแบบ พอปลูกออกมาแล้วแบบกลิ่นเขาเนี่ยหอมหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมแบบยังไงอะ หอมมาเยอะกว่าผักชีในตลาดทั่วไปเนาะแบบน่าสนใจน่าปลูกมากเลยค่ะสาก็เลยเก็บเมล็ดเขาไว้เนาะนะคะก็เลยจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักชีนะคะเพื่อนๆแบบดอกเขากำลังเริ่มออกเนาะนะคะ มันจะแบบเนี่ยค่ะ พันธุ์นี้นะคะจะเป็น ผักชีที่มีกลิ่นหอมมากเลยนะเพื่อนๆ เอ่อคือที่ปลูกมาเนาะสาก็เพิ่งเห็นนะคะว่า เอ่อชนิดนี้นี่มันหอมเอ่อแบบ แตกต่างจากในท้องตลาดที่เขาขายให้เราเนาะเนี่ยค่ะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ อ่าเขาจะเป็นสีม่วงเนาะเนี่ยค่ะ ดอกเขาเนี่ยค่ะ สีม่วงนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ นี่เนาะเนี่ยค่ะ เริ่มเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดอกเขานะคะเพื่อนๆนะคะออกเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหอมมากเลยนะคะ เวลาเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยดมเนี่ยแบบหอมมากหอมแบบชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดูนะคะเอ่อนี่ค่ะ แล้วลำต้นนะคะลำต้นเขาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันจะแปลกๆนะมันจะไม่เหมือนอ่าผักชีทั่วไปเนาะเนี่ยค่ะลำต้นเขาเนี่ยจะออกสีม่วงนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อ่ามันจะเป็นสีม่วงเลยนะคะเนี่ยค่ะคือผักชีทั่วไปนี่ที่สาเห็นเนาะมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะเพื่อนๆ อ่า เนี่ยค่ะ อ่าพันธุ์นี้นะคะเนี่ยค่ะพอเขาแก่มาเนี่ยเขาจะออกเนี่ยค่ะออกม่วงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเขียวอยู่นะคะเพื่อนๆข้างบนเนาะเนี่ยค่ะต้นที่ยังอ่อนอยู่เนาะเนี่ยค่ะ แล้วพอเนี่ยค่ะพอแก่มาเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบออกสีม่วงเนาะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยค่ะสีม่วงนะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ อ่าคืออันนี้เนาะคือเป็นอ่าต้นที่แก่มากแล้วนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นข้างล่างในสีม่วงเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกิ่งเขาเนี่ยค่ะขึ้นมาม่วงเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าผักชีชนิดนี้นะคะจะหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆแบบกลิ่นเขานี่หอมแบบ หอมแบบอ่ายังไงอะหอมหอมพูดไม่ถูกนะมันไม่เหมือนในทั่วไปเนาะในตลาดทั่วไปที่เขาขายนะกลิ่นจะไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกันเนาะเนี่ยค่ะที่สาปลูกแต่ว่าตัวนี้จะปลูกทีหลังนะคะ มันก็เลยแบบอ่ายังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ยค่ะมันก็จะดูแบบไม่ม่วงเนาะ เนี่ยค่ะจะสังเกตดูได้นะคะเนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยค่ะจะเป็นเขียวอยู่นะคะแต่ว่าพอเริ่มแก่มาแล้วนะคะกิ่งเขาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็เริ่มจะออกม่วงเลยนะคะเนี่ยค่ะ กิ่งนี้เนาะเนี่ยมองเห็นไหมเนาะเนี่ยค่ะกิ่งนี้จะเป็นสีม่วงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ คือกิ่งไหนที่เริ่มแก่แล้วนะเขาจะออกสีม่วงเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะแบบหอมหอมจริงๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะปลูกไว้แบบคุ้มเลยนะคะนี่ค่ะเพราะว่าผักชีเนาะเขาก็ขายในท้องตลาดก็ราคาแพงเหมือนที่พูดเนาะในต่างประเทศนี่ผักชีเนี่ยจะประมาณ โลละห้าร้อยถึงหกร้อยไทยนะคะก็คือ เท่าไหร่นะสิบแปดถึงยี่สิบดอลลาร์ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆมันแพงจริงๆนะคะ เราปลูกไว้กินเองเนาะแล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารเนาะแล้วก็ยังไงอะประหยัดตังค์ด้วยเหมือนที่พูดนะ อย่างสาอยู่ที่นี่เนาะสาก็จะพยายามปลูกเองนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นความสุขอีกแบบเนาะ ของเราเนาะที่เราแบบยังไงคนชอบปลูกผักนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เลยมีเนี่ยค่ะมีไว้กินแบบไม่ต้องไปซื้อแพงเนาะเนี่ยค่ะ